ก็คือมันเป็นอุโมงค์ที่พี่ว่าเชื่อมถึงกันหมด
อืม
ครับ
จำไม่ได้แล้ว <laughs> จำไม่ได้เมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้วเหรอ
นี่ไงที่เมื่อกี้เราเข้าตรงนี้ละ
อ๋ออ๋อเข้าทางนี้อ๋อ
ใช่ไหม
อ่า
นี่
ใช่ใช่
อ่าใช่
เราเดินเข้ามาเจอแมวทั้งเก้าหมด
นี่ลงมาจากข้างบน
ใช่เนี่ยได้กลิ่นอึแมวอยู่
นกนก นก
อืม
อืมมีนกตาย
ผมไม่ได้ครับผมไม่ได้เปิดได้ไหมตั้งแต่ผมไปยังไม่ได้เปิดเลยนะไม่รู้ว่ามีคนมาเปิดหรือเปล่า
อืมอืม
อืม
นี่เข้ามานี่ครับเป็นถ้ำที่เขา
อ่า
ให้คน
ทางเข้าหลักทางเข้าหลักคืออันนี้เลยใช่ไหมฮะสมมติว่าถ้าเวลาเปิด
สอง ใช่เปิดเข้าสองช่องนี้ช่องนู้นช่องนี้
ช่องนู้นกับช่องนี้
อ๋อ
ครับตรงนี้ก็เปิด
อ๋อช่องนี้ที่ว่าเมื่อกี้ตรงป้ายที่เรายืนถ่ายอยู่อืม
อ่า
อ๋อด้านล่างใช่ไหมครับอืมอืม
ว่ามีบุญถึงจะรอดอะไรอย่างนี้
เฮ้ยแสดงว่าวันนี้เรามีบุญเว้ย
จะกลับทางเก่าหรือหรือว่าไงเนี่ยกลับทางเก่าไหมฮะจะได้ไม่ต้องเปิดกุญแจได้จะกลับทางนี้
กลับทางเดิมได้พี่ได้
กลับกลับทางเก่าก็ได้ครับ
ได้เอา
ง่ายดีครับ
ได้ไม่ล็อกข้างบนด้วย
ได้ครับ
ครับ
พี่จะได้
โอ้นี่ไง
นั่งด้วย
นี่
ระวังศีรษะนะครับ
อ่ะพี่โป้งเข้าไปก่อนไหม
แสดงว่าเรา
เพราะว่าสมัยก่อนเขาคงจะสร้างไม่ได้ไม่ได้คำนวณเรื่องของวิศวกรรม
มันอาจจะเป็นแบบว่าแนวทางแบบทหารก็ได้พี่ขุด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 กัน
ใช่ครับ
<laughs>
เพื่อดำเนินการรบ
เมื่อก่อนประตูอยู่แค่นี้
โอ้โหเนี่ยต้องมุด
ขึ้นมาโดนทุกคนเลย
ตอนนี้นี่เหมือนขยายขึ้นมาแล้ว
ครับตัดประตูออก
อ่า
แล้วก็ตัดอันนี้ออกเพื่อให้มัน
อ๋ออันนี้เป็นรอยประตูเดิมใช่ไหมพี่
มัน ใช่ครับประตูบานเปิดได้แค่นี้ส่วนนี้ก็ล็อกตายเลย จะมีคานอยู่นี่พอขึ้นมาก็โป๊ะ
อ่าขึ้นมาโป๊ะทุกคน
คารวะยังไงก็ไม่รอด
โอ้ย
คารวะยังไงก็ไม่รอด
โอ้โห
โดน นะตัวเรื่องที่มาทาสีใหม่ปรับปรุงใหม่ตอน ไฟจะดำหมดเลยเพราะไฟไหม้
อ่าครับ
ไฟมันช็อตใช่ครับนี่เนี่ยดำ
อ๋อมีไฟไหม้ด้วยเหรอครับ อ๋อช็อตจากตัวนี้เหรอ
อืม
ใช่ครับ
พี่
ไม่รู้ช็อตแบบไหนแต่ว่า
โอ้ย
โอ้
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหมนี่วันนี้
แล้วตรงนี้ก็คือรอยพระพุทธบาท
ใช่จะเข้าไปดูก็ได้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่ามาถึงแล้วก็สักหน่อยนึงครับผม
ใช่ โอ้โหนี่เราโชคดีจริงๆครับเฮียกึง
เป็นไงครับพี่ป้อง ได้อารมณ์เหมือนตอนอยู่ในยุคสมัยสงครามเลย
ใช่ใช่มันเป็นอุโมงค์นะอย่างที่พี่เขาเล่า
<laughs> ฟัง ฟังพี่เขาเล่าแล้วก็นึกภาพตามไป
เป็นอุโมงค์แบบนึกภาพว่าทหาร
อืม อืม
อันนี้อันนี้จากพ่อเล่าเล่าเล่าต่อนะ
อยู่นั้นแล้วออกมาลอบยิง
เนี่ยฮะ
พ่อเล่าต่อครับ
อ่า จากข้อมูลที่พี่รู้มาอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เพราะเมื่อกี้มันมี
ครับพอประมาณ
มีอยู่บ้านหนึ่งในตลาดพลูเขาบอกว่าเคยมีทหารมาขอเป็นหอกระจายข่าวอยู่บนดาดฟ้า
ไม่แน่ใจ
มันก็น่าจะเป็นเรื่องเชื่อมต่อเรื่องเดียวกันนะพี่
เป็นไปได้
นี่เดี๋ยวเข้าไปดูไป มาแล้ว
อันนี้ก็เป็นตลาดพลู เขามอแต่ละที่เห็นไหมพี่โป้งไม่เหมือนกันวัดประยูรก็มีเขามอแต่แต่ก็มีถ้ำนะข้างล่างก็มีถ้ำเหมือนกัน
ใช่